ดิฉันให้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการท่านผู้บริหารทั้งท่านศึกษาธิการจัง
กิจกรรมรวมพลังอาสาสมัครกาชาดรักเรารักโลก อาสาสมัครกาชาดและภาคีเครือข่ายกว่า หกร้อย คน รวมพลังทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เนื่องในวันอาสาสมัครสากล นางสุนันทา สอนอนุสินผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด เป็นประธานเปิดโครงการ รวมพลังอาสาสมัครกาชาดรักเรารักโลก เนื่องในวันอาสาสมัครสากล ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชินี ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีอาสาสมัครกาชาดและภาคีเครือข่ายกว่า หกร้อย คนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อมุ่งหวังในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และคงความสมบูรณ์ของพื้นที่ธรรมชาติ อันจะเป็นการส่งเสริมให้อาสาสมัครได้มีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนำไปสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองสถานพักผ่อน กรมพลาธิการทหารบก ปลูกต้นโกงกางจำนวน สี่ร้อย ต้นเพื่ออนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลน อันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานอาหารและที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ตามธรรมชาติ ตลอดจนเป็นแนวป้องกันการกัดเซาะพังทลาย กำบังคลื่นลมกระแสน้ำและพายุได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันเก็บขยะตลอดแนวชายฝั่งบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีระยะทาง สาม กิโลเมตร สามารถเก็บขยะทะเล และขยะตกค้างในระบบนิเวศ โดยเป็นขยะพลาสติก และลำไม้ไผ่ มากเป็นอันดับต้นสำหรับขยะที่อาสาสมัครร่วมกันเก็บขึ้นมานั้นจะถูกนำไปคัดแยกประเภทขยะตามมาตรฐาน ไอ ซี ซี โดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง จังหวัดสมุทรปราการและจะนำไปทำลายตามกระบวนการที่ถูกต้องต่อไป